กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุก สวัสดีครับวันนี้ก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ผมจะมา โปรโมทเซิร์ฟ Hypixel นะครับเดี๋ยว นี่นะครับ เข้ามาก็ต้องล็อกอินนะครับ VIP S ผมเป็นเด็กอะไรนะ ใช่ครับนะครับ นี่ เห็นแต่ผมแล้วครับ ก็สัตว์เราจะ แล้วก็ไม่ใช่มาจากตรงนี้ก็ได้แล้วนะครับ ผมก็ได้ไปทำ ผมก็ได้ คนเป็นน้อยมากเลยครับ เป็นที่อะไร นะครับเราจะมาโหนะครับ เอ้า อีเชี่ย เดี๋ยว นี่ครับก็จะวัดสร้างบ้าน นี่ เข้าไปไหนก็ไม่รู้แต่ไม่ได้ครับ นี่ผมยังไม่ได้ไปมั้ง นี่ก็เป็น EVP นะครับ ผมกากมาก มีแต่เพชรมีเพชรเท่านั้น เดี๋ยว อ้าว ทำไมฉันไม่ตาย ตายไปซะนะ ตายแล้ว ครับ ของฟรีนะครับนี่ ของเยอะเลย นะครับ นะครับ แจกฟรี ก็แจกฟรี ซึ่งผมได้มาแล้วครับได้เรื่องอย่างอ้าว นี่เช่นกัน นะครับนี่ก็เป็นอาหารนะครับ นี่ก็เป็นฟรีนะ อันไหนที่มันมี ในที่มันเป็นนะครับ มัน เสียเงินนะครับ เอาละ ไป เราต้องไป PVP สักนิดนึงนะครับ ไป เด้งที่เดิมช่างเลย PVP ห้องไหนอ่ะ นี่ เอามาก่อนไม่ได้ ไม่ใช่ ไม่จะไปเลยวะ S S ตัดทิ้งนะ นะครับ นี่มันยังไม่สมบูรณ์นะครับ PVP ไม่ได้โอเค โอเคนะ05 016นะครับเล่นได้ นะครับ นี่ จุดไว้จุดไว้โอเคนะ แล้วดูปึ้ง1 2 2โอเค เกิดใครดูไม่ทันก็สต็อปไปก็ได้นะครับ นี่ก็เป็น เอ้ยเจ๊ อ๋อ อันนี้เป็นอันเก่านะครับ หรือว่าอันเดิมอะ ใช่ปะ เอากูใจอะ ผมก็จะ อ๋อ S33 S34 นะครับผมเล่น S32 ใครอยากมาพบผมก็ ผมเล่นทุกวันครับ แต่บางทีก็ ลบเซิร์ฟนี้เพราะว่ามันเด้งครับ เขาอาจจะว่าผมโกงก็ได้ นะครับเอาเห็นไหม เขากันโกงครับ หลังมีอะไรไหม หลังมีอะไรครับ นี่ก็เป็นที่ enchant กล่องนี้ก็เปิดไม่ได้เนาะ เอาท่านกูไปที่ขยะอีกแล้วอ่ะโอ้ย แล้วผมจะพาคุณไปที่ทิ้งขยะเลยนะครับ ค่อนข้างไกล คุณจะ คุณทำอะไรผิดครับ เอานี่ไง คนนี้ที่ให้ GM ครับ โอ้ ทีม เดี๋ยวเขาจะพาไปมั้ง โอ้ยอย่าห้ามดิเอ็ม กูมาดีชิ จริง ตอนนี้ก็ฝนตกนะครับ โอ้ ว่าทำว่า ไม่ต้องจะ โอ้ดาบ เฮ้ย ขึ้น ขอดาบ GM ขอดาบ ขอดาบ ดาบ ขอดาบ ขอ ดาบ จออาขอดาบไฟ ขาย โอ้โหอ่ะ เพชรแรกอ่ะ มาผิดที่แล้วครับน้องโอเค ตายใช่ไหมน้องนะใช่ ผมถ่ายคลิปอยู่ผมรู้ครับ ไม่ต้องห่วงว่าผมจะไม่พูดนะครับ ครับเอา ผมเป็นอย่างนี้ เอาไง เอา กูโกงทำไมกูกระโดดแค่นี้กูโกงเหรอ เจ้าง่าย ข้าสาเจ้าพีพิจารณา มันเข้านั้น องก็ โง่ โง่โง่โง่ จะโง่ กูตีหนึ่ง อีเหี้ย โอ้ ขอบคุณครับ เย้ ฮู้ ได้แล้วนะครับ งั้น บ๊ายบาย นะครับ มารีวิวต่อนะครับ นี่ก็ขอมันเพิ่มนะครับ ไม่เป็นไร นี่ก็คือเจกูขอละ มึงอย่าว่ากูโกงเลย ถ้าเกิดใครอยากให้ผมมารีวิว กดเมียงเลยสิ พี่จัว อิชิ ไม่ค่อยมีคนเล่นเลยนะครับ เพราะว่า ผมก็จะปิดคลิปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูอีกครั้งนะครับ อะไรครับเนี่ย หนึ่ง สอง สาม โอเค ดู ดูนะครับ ผมให้ดูสักประมาณ 10 นาที โอเคนะครับ งั้นก็บ๊ายบาย บ๊ายบายนะครับ